ตอนนี้อาการเป็นยังไงอัปเดตให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อย
เริ่มเข้าที่แล้วค่ะไม่
เริ่มเข้าที่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือเริ่มเป๊ะแล้ว โอ้โห
<laughs>
และเป๊ะมากจริง
เพราะว่าไม่ช้ำแล้วแบบหัวตานิดหน่อยที่คุณหมอตะไบ
ๆมีการตะไบปรับฐานด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วผลที่ได้มาเป็นยังไงบ้างคุณพี่
<laughs> ก็สวยค่ะธรรมชาติ
เรียกได้ว่าตรงใจเลยนะ คุณผู้ชมดูสิว่าจมูกเนี่ยค่อยๆรับกับหน้าผากแล้วก็ค่อยๆ slope พุ่งมาหน้าเปลี่ยนเลย
ใช่แต่ก่อนเหมือนแบบว่าโหนกแก้มตรงเนี้ยมันจะสูงแล้วเหมือนแบบว่าหน้ามีอายุอะค่ะแล้วมันพอไม่มีจมูกมันก็
ไม่สวยเลย
ใช่
แล้วด้วยตอนนี้ เป๊ะมากคุณผู้ชมคะบอกได้เลยว่าเป๊ะปังมากเสริมไปแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยไหมคะ
ปกติค่ะใช้ได้ปกติ
ปกติเลย บวมช้ำเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะแค่2วันแรกวันที่3วันที่4ก็เริ่มยุบบวมแล้ว
เริ่มยุบแล้วไวมาก
ช้ำแค่นิดเดียวตรงใต้ๆแก้ม
เราผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างแนะนำ
ใช่ๆตอนแรกก็กลัวนะคะแต่พอทำจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นพักฟื้นแค่4-5วันแผลก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วทรงจมูกที่ได้ออกมาก็เป๊ะด้วย
ใช่ค่ะคุณหมอทำออกมาสวย
น้องสวยจริงๆสวยจริงๆคุณผู้ชม
อ่า